นี่ครับ มื้อนี้ผมมาฟันลำมันครับ
โอ้ นอนอยู่กับนั่น เมื่อแรกเขาก็ขึ้นรถมาเลยแล้ว ก็รถใหญ่มา
ฟันลำมันเตรียมปลูกมันครับ ฝนตกนะ
แม่นบ่บ้าน
คนงานหนึ่งคนครับ
เขาไม่ใช่ล่ะ มันไม่เห็นมา
เป็นกองเป็นพูนใหญ่ ใกล้สิแล้วแล้วละ อดเอา สิค่ำแล้วครับ เดี๋ยวนี้ เป็นเวลา 4 โมงกว่าๆ ฝากติดตามช่องผมนี่ด้วยครับ หนึ่งอุบลชายแดน FC นะครับ
ไร้สาระ
น้องผมบอกว่าไร้สาระครับ นี่คืออาชีพของพ่อของแม่ครับ ออกกล้องหน่อย
อะไรสาระ อาชีพไร้สาระ